สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้ฝนก็ตกตลอดแต่จะใดก็จ้างเถอะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ลืมนะครับเรื่องของไข้เลือดออกสถานการณ์บ่ค่อยดีแต่ใดในเขตเทศบาลเพราะว่าเรื่องของยุงลายที่เป็นพาหะนำไข้เลือดออกเนี่ยตอนนี้เทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยจะมีการติดของไข้เลือดออกหนักซึ่งผมก็จะยกเคสคร่าวๆวัดพระธาตุหริภุญชัยซึ่งทางเทศบาลเองก็เข้าไปดำเนินการฉีดพ่นยายุงให้เรียบร้อยแล้วก็หลังสุดเนี่ยก็มีคนที่ติดไข้เลือดออกที่เกิดขึ้นแล้วก็ในเขตเทศบาลเนี่ยตายไปคนหนึ่งฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ทางเทศบาลเองจะต้องควบคุมป้องกันให้นักที่สุดเพราะว่าบางเตื้อเนี่ยในส่วนของภาพรวมถึงหมดเนี่ยขอให้แจ้งให้เทศบาลได้รู้นะครับว่าใครห้อง ที่เป็น ไข้เลือดออกที่เกิดขึ้น ซึ่งอาการของไข้เลือดออกเนี่ยจะดูง่ายที่สุดที่ไข้เลือดออกที่เป็นอันตรายใกล้ตัวก็คือจากยุงลายหนึ่งอันแรกท่านจะสังเกตได้ว่า จะมีไข้สูงสามสิบแปดองศาถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วันเราดูสังเกตตัวเราเลยถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ย อาการของไข้อุณหภูมิไข้จะสูง สองอ่อนเพลียตลอดแล้วก็จะมีจุดลายขึ้นตามตัวปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อฉะนั้นพอไม่เดียวเนี่ยแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีอาการรุนแรงจะเหงื่อออกมือเท้าจะเย็นชีพจรเต้นแบบเร็วๆจะถึงกับช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ฉะนั้นในส่วนของไข้เลือดออกเนี่ยในส่วนของทางเทศบาลเองก็อยากขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลตัวเองเพราะว่าไม่เดียวเนี่ยมีเคสคนตายจากไข้เลือดออกหนึ่งคนละซึ่งกุปีเฮาบ่เคยมีการตายขึ้นก็อยากแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าถ้าใครเนี่ย มีสงสัยเรื่องของอาการที่ผมบอกไปเนี่ยเรื่องของไข้เลือดออกที่ดูอาการตัวไกลแต่สำคัญที่สุด เฮามาช่วยกันในการป้องกันดีกว่าว่าอยากให้ พ่อแม่พี่น้องวัดวาอารามโรงเรียนน่ะ ได้ช่วยกันดูแลจุดที่เป็นแหล่ง เพาะพันธุ์ยุง ให้กับบ้านเฮาก็จะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็จะปลอดภัยแต่ถ้า บ้านไข่เนี่ย ตรวจแล้วเช็คเลือดแล้วอย่างแล้วมีไข้เลือดออกขอแจ้งเทศบาลด่วนนะครับเทศบาลก็จะส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งทีมงานเข้าไป พ่นยาคุมพื้นที่ให้หมดก็อยากฝากเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลโดยเราต้องช่วยกันเฝ้าระวังเพราะปีนี้มีเคสคนตายหนึ่งคนละ มีอย่างก็ขอให้แจ้งเทศบาลโดยด่วนครับก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ทางเทศบาลเองก็ได้มีการทำงบประมาณของเทศบาลเองแล้วก็มีการผ่านสภาในส่วนของวาระสองวาระสามเรียบร้อยแต่งบประมาณในส่วนของจังหวัดในส่วนของที่เราขอไปตรงน่ะในงบประมาณของประเทศเนี่ยยังมาเรียบร้อยจ้ะเราจะต้องมีการประชุมหรือว่าชี้แจงต่อวุฒิสภาแห่งกรรมซึ่งเป็นนัดในวันที่สิบเก้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เดียวเนี่ยมันก็โยงเรื่องของท่านนายกเชษฐาที่ถูกพรรคทางการเมืองฉะนั้นมีผลคือคณะรัฐมนตรีหมดตึงคณะแล้วก็ตอนเนี้ยก็จะต้องมีการรอโปรดเกล้าเรื่องของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งก็ยังปวดหัวอยู่พอดีตะวาสำนักงานจังหวัดโทรมาว่าโครงการของเฮาน่ะในเฟสสามเนี่ยที่เฮาขอเรื่องของงบประมาณโคมสามล้านน่ะเข้าไปคือสามล้านแรกที่ของงบจังหวัดในการบูรณาการจังหวัดในการแก้ไขละครม.รัฐบ่มีครม.คือครม.ยังมาตั้งเตื้อครม.จะตั้งเสร็จเมื่อใดก็บอกฮู้ฉะนั้นในการดำเนินการเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันจะต้องเลื่อมปีแน่นอนฉะนั้นมันก็จะบ่สามารถทำได้ที่แจ้งให้ผมผมนี่ก็ฟังแล้วนี่ใจอ่อนเลยนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นงบที่เขาจะต้องดำเนินการเรื่องของโคมเทศกาลโคมแต่ผมเองก็เฮาก็ซีเรียสนะครับแต่เฮาก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานนะมาเป็นหยังเพราะว่าเรื่องเรื่องหมู่เนี้ยมันเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินใครใครก็มานึกว่านายกเชษฐาจะหมดสภาพแล้วก็ต้องรอคณะใหม่อะอย่างมันจะเกิดมันก็ถึงเกิดฉะนั้นเฮาก็มาแก้ปัญหาดีกว่านะครับว่าเฮาจะเนี่ยจะได้ในการวางแผนเรื่องของโคมเฮาเรื่องของการจัดทำโคมอะไรอย่างต่างๆตามเป้าที่เฮาวางไว้ว่าปีนี้เฮามีโคมอยู่ในมือ เก้าหมื่นห้าพัน แก่นที่ของชาวบ้านที่เปิ่นผลิตออกมาแล้วก็ผมก็ประชุมมีการแจ้งข่าวให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องนะว่าในส่วนของงบประมาณโคม เก้าหมื่นห้าพัน แก่นเนี่ยเราก็ได้มีการดำเนินการของงบประมาณแล้วก็เปิดอนุมัติละแต่เกิดปัญหาขึ้นมาผมก็บอกผมก็บอกก็แจ้งนะครับเขาก็แก้ไขแต่เขาเป้าเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน แก่นเขาก็จะต้อง ดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านซึ่งเป็นวิถีทางของเทศกาลโคมเมืองลำพูนแล้วก็พอดีแหมสามล้านผมก็ถามแหมสามล้านที่คือทางน้องเอกประสานเนี่ยเป็นว่าส่วนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของเงินของสำนักนายก มันมามีปัญหาโอเคผมก็ยัง อ่าค่อยสบายใจหน่อย ว่าโอเคที่เรา เนรมิตที่จะทำ อ่าเรื่องของโคมต่างๆของบ้านเมืองเราในเทศกาลโคมแล้วก็ในส่วนของ กินเนสบุ๊กเปิ้นก็แจ้งรายละเอียดว่าเปิ้นจะมาอย่างต่างๆผมก็เลยบอกว่า มันก็มันเป็นเหตุฉุกเฉินที่นายกเนี่ย มันมีคณะรัฐมนตรีนายกยังกำลังมีแต่มีคณะรัฐมนตรีในการที่อนุมัติเงินให้เรา เราไม่สามารถทำได้ฉะนั้นมันก็ต้องเลื่อนไป ในส่วนของปีหน้าที่เราจะต้องมาวางแผนใหม่อย่างใหม่แต่ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องนะในส่วนของ ของโคมเคิมอย่างต่างๆเทศบาลเนี่ย ดำเนินการอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเตรียมเรื่องของการตลาดเรื่องของอะไรอย่างต่างๆแล้วก็ช่วงนี้เราก็เริ่มทำที่ลานเจ้าแม่ละ บางส่วนเพราะอย่างกลัวประตันแล้วก็ปีนี้เราก็ใช้มือมืออาชีพในการออกแบบตัวเองนะครับในการทำให้จุดมันเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็คนที่มาเจ้าแม่เนี่ย ได้เห็นที่มาถวายโคมอะไรอย่างต่างๆแล้วก็เมืองเขาจะแต่งจะได้เป็นจุดเป็นจุดนะครับอันนั้นก็อ่าผมเองอ่ะมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการนะครับซึ่งเราก็ได้มีการอู้กับวัดพระธาตุกับอาจารย์ปรเมศละบางส่วนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผม กับอาจารย์ปรเมศกับการท่องเที่ยว ลำพูนเนี่ยท่านผู้ว่าก็ให้ไป ไปทางท่องเที่ยวในจังหวัดก็ชวนผมไปด้วยแล้วก็พอดีท่านรองโยธิน ก็ไป เปิดงานแนะนำของดีเมืองลำพูน ที่สมุทรปราการ ผมก็ได้มีโอกาสไปแล้วก็ ไป แล้วก็ไปดูการจัดพื้นที่แล้วก็ไปแถลงข่าว อะไรอย่างต่างๆแล้วก็ฮือทางสื่อมวลชนแล้วก็ส่วนของทาง อ่าสมุทรปราการน่ะได้เห็นว่าเราจะมีเทศกาลโคมนะครับอันนั้นก็ผมก็ได้ดำเนินการตัวเอง แต่ในช่วงนี้นะครับทางเทศบาลเองเรามีการเรื่องของ การประเมินแล้วก็เรื่องของการ ไป เป็นวิทยากรนะครับผม ในวันที่สาวเสาเอ็ดที่ผ่านมานะผม เรื่องของเมืองเดินได้เดินดีเนี่ย เราก็เชิญผมไปเสวนา ว่าการสะท้อน ย้อนหลังสู่อนาคตก็คืออดีตแล้วก็อนาคตมันจะเป็นจะใดนะครับที่จะ ยกระดับเมืองรองเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศผ่านยุทธศาสตร์เมืองเดินได้เดินดี ที่เทศบาลลำพูนเทศบาล นครศรีธรรมราชกับ เทศบาลร้อยเอ็ดเป็นโมเดลระดับประเทศที่ทางจุฬาผมมาวิจัย กันซึ่งผมเองนั้นก็บอกนะครับว่าอันที่ประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อนที่มาการวิจัยเขาก็ทำถนนห้าเส้น ห้าเส้นทางในเขตเทศบาลซึ่งมีถนนรถแก้ว ตัวเองซึ่งที่เราได้มีการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอย่างต่างๆที่มีการประชาคมอย่างต่างๆตัวนี้เขาก็ปรับสู่สภาพ ให้เรียบร้อยนะครับที่โยงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว นะครับหลายจุดมาว่าวัดมหาวัน วัด จามทีวัดจามทีวีที่เราจุดเนี่ย พิพิธภัณฑ์ก็อย่างที่เราสามารถเดินได้ในส่วนของห้าเส้นทางในในของเมืองลำพูนเสร็จอันนั้นก็ที่เปิ่น วางผังไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นถนนอินทยงยศแล้วก็ในส่วนของถนนรถแก้วในงบประมาณปีหกเจ็ดเราก็ได้งบประมาณมาจำนวนหกล้านห้าแสนบาท ในการปรับปรุง ถนนรถแก้วแล้วก็ถนนส่วนของอินทยงยศเรื่องของ ความร่มรื่น ตัว ซึ่งเราก็ขอไปเป็นเพิ่นบอกว่าเราขอไปเรื่องของถนน Lighting City ซึ่งทาง อ่าตอนเนี้ย ทางทีมงานของเอกกับทีมงานของเทศบาลที่เทมเพิลเฮาส์น่ะก็ช่วยกัน ในการแบบออกแบบให้มันถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็ออกแบบว่าจะมีฟุตบาทสองข้างนะครับถนน ก็จะเป็นเรื่องของขอเป็นวันเวย์เพราะว่าบ้านเมืองนักจะเป็นถนนทดลองแล้วก็ปลูกต้นไม้ นะครับในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ปลอด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอันนั้น ผมก็ท้าความถึงแล้วก็ในส่วนของโปรเจกต์ที่สอง เรื่องของเมืองได้เดินดีเนี่ยมันก็จะเป็นโยงไปเป็น อ่าสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจละ เส้นทางแรกเรื่องของเส้นทางโคม ในเขตเทศบาล ว่าจุดไหนเนี่ยถ้ามาแล้วเนี่ยเขาจะไปดูวิธีการทำโคม ได้กี่จุด นะครับซึ่ง ทางเทศบาลเองเขาก็เลือกสองสามจุดทุกคนในการพอด ไว้เลยว่าอ่าในส่วนของสมัยยังหลวงในส่วนของบ้านตาท่าน บ้านตาหรือสุพรรณ เสร็จแล้วก็ อ่าส่วนของ อ่าทางฉามทีวี เขาก็กำหนดไว้ในส่วนของโคมที่เพิ่นทำกัน นะครับแล้วก็แฮมอันก็จะเป็นเรื่องเส้นทางเรื่องของผ้าไหมยกดอกที่ พิพิธภัณฑ์ผ้าไหมของจังก้อง ส่วนของที่สามเนี่ยอันก็อาจจะนอกเขตห้องแต่ก็บอกเป็นอย่างเพราะว่ามันบ่ไกล นะครับแล้วก็เป็นคนในเขตที่ไปทำตัวก็คือ เตาชวนหลงนะครับซึ่งเป็นเซรามิก ที่มาเหมือนกับลำปางอันนั้นก็ในการกำหนดจุดเรื่องของเมืองเดินได้เดินดีตัวเองในแง่เรื่องของเศรษฐกิจละชุดแรกจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวชุดหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเมืองการเรื่องของเศรษฐกิจละที่จะเชื่อมโยงกันในการวางแผนด้วยนะครับอันนั้นก็แจ้งให้ครับ พ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านที่ผมไปเสวนาที่ตัวแทนที่ในการวิจัยของเมืองลำพูนเป็นโมเดลขึ้นมา ซึ่งอนาคตมันก็จะเป็น เป็นถนนต้นแบบสู่รอบเมืองเก่าทั้งหมดของเมืองเฮา อันนั้นก็จะเป็น อ่าแลนด์มาร์คแอมอัน ที่สามารถเดินได้แล้วก็ด้วยภูมิทัศน์และความร่มรื่นแหมอันนะครับ เรื่องของ อาการ ชิงรางวัลพระปกเกล้าทองคำ ซึ่งทางวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาคือตะวาเนี่ย ทางทีมงานของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ได้มาประเมินว่าเรามีกิจกรรมบางพ้องที่คือกับบริการพ่อแม่พี่น้อง โดยทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน นะครับอย่างปีที่ผ่านมาเราผ่านมาสองปีละหกอย่างเรายกตัวอย่างไปหกอย่างละที่เราแก้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องการบริการก็อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องทีละสามอย่างสามอย่างเราส่งไปตั้งแต่ ปีหกห้า หกหกแล้วก็ปีนี้ปีหกเจ็ดในส่วนของหกห้าหกหกเนี่ยเราก็ส่งเรื่องของบันไดสวรรค์เรื่องของการยืม อุปกรณ์ของผู้ป่วยห้องนะครับเรื่องของรถรับส่ง นะครับผู้ที่ติดเตียงนะครับเรื่องของการศึกษา โฟนิกตัวเองอย่างตัวนะครับเราก็จะส่งไปแล้วก็ผ่านละแต่ปีนี้มันเป็นเรื่องของพระปกเกล้าทองคำ เราก็ ส่งไปแห่งสามอัน ให้กับทางคณะกรรมการคณะกรรมการประกอบมาดู ดูละเอียดเลยนะครับซึ่งเราส่งนวัตกรรม ความเหลื่อมล้ำเนี่ยไปสามข้อ ข้อแรก คือการบริการครบวงจรเกิดแก่เจ็บตายนะครับก็คือเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ย จัดระบบอยู่แล้วว่าเรื่องของการดูแลเรื่องของศพ การทำศพซึ่ง ทางพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาจะมาขออันแรกขอใจสุสานก่อน นะสุสานวันไหนมาลงล็อกสอง รถนำ นะชาวรถนำสามรถศพ สี่พิธีกร นะครับ ห้ารถรางสำหรับ ฮับผู้ป่วย เออไม่ใช่ครับรถรางสำหรับฮับคนไปสุสานอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ รถศพ นะครับซึ่ง กระบวนการจึงหมดเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็กเกจในการให้บริการ ทุกคนในเขตเทศบาลที่เฮาบริการฟรีทั้งหมดถ้ามา ยื่นเรื่องเนี่ยก็บ่เกินสามสิบนาทีเรียบร้อยหมดถ้าจะเอาอย่าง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 ต่างๆได้เรียบร้อยนะครับเราก็ได้มีการ อ่าอู้ ในที่ประชุมสทตัวอย่างตัวว่าคือบางเตื้อเนี่ย อ่าเราจะบริการฟรีถ้าเสี่ยงตังหมดเนี่ย สามพันห้าร้อย เราก็บริการคนในเขตฟรี ยกเว้นคนที่ มีการรับรองก็คืออยู่ในเขตอาศัยในเขตแต่สำนักเวียนบ้านไปอยู่เนี่ย ทางประธานชุมชนหรือว่าทางเจ้าอาวาส วัดเนี่ยเปิ้นก็สามารถเซ็นรับรองได้ว่าคนอยู่ในชุมชนเฮาก็บ่คิด และตังอะไรอย่างต่างๆนะครับเฮาประเมินมาถึงหมดเนี่ยเฮาให้บริการคนในส่วนของ ในเขตเทศบาลที่ตายอ่ะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ย รวมเป็นเงินทั้งหมดอ่ะที่ประหยัดไป สี่แสนกว่าบาทซึ่งมีเป็นยอดออกมานะครับถ้าคน สามพัน ปลายเนี่ย คูณประมาณร้อยปลายคนตาย ที่ผ่านมาร้อยปลายเนี่ย สี่แสนปลาย ที่พ่อแม่พี่น้องประหยัดเนี่ยต่างๆนี่คือเรื่องของการเหลื่อมล้ำ อันแรกอันที่สอง เรื่องของสวัสดิการ ในการที่ คือ ทางบริการเรื่องของ อ่าผู้ที่จะได้ถุงยังชีพหรือว่าได้ของคปจอย่างต่างๆที่มันมีหลักเกณฑ์ต่างๆละนะครับปีหนึ่งจะแจกถุงยังชีพได้ปีเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับซึ่งบางเตื้อบางคนเนี่ย เปิ้นมาได้มีเกณฑ์เข้าแต่เปิ้นก็ตุกอะไรอย่างต่างๆเราก็ได้ มีทีมงานท่านประธานชุมชนนะครับซึ่งยกเคสของสมัยยังหลวงเนี่ยมีประธานชุมชน อ่าเจ้าครูบาอินทร์เปิ้นมี อ่าการไปบริจาคสังพ่องอย่างพ่องนักขนาดนะครับตอนนี้พระเปิ้นก็ให้ทางประธานชุมชนเนี่ยนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการเทศบาลตัวร่วมตัวในการพิจารณาว่าในชุมชนสมัยหลวงเนี่ยใครที่จะสามารถได้ถุงยังชีพ ที่เพิ่มเติมขึ้น นะครับก็ทางวัดเปิ่นยินดีบริจาคและตอนนี้เราก็ได้ประสาน ดำเนินการในการทำถุงยังชีพประธานชุมชนทีมงานเทศบาลทีมงานสทก็ได้ไปมอบ เพิ่มเติมจากเกณฑ์ที่ได้มานะครับเขาก็นำเสนอกับเรื่องของการปรับปรุง บ้าน ที่อยู่อาศัยตัวอย่างของป้าหอมเนี่ย นะครับผมก็ไป ไปดูเป็นเคสนะครับป้าหอม ป้าหอมก็อยากอะไรเนี่ย นะครับมันก็ได้ถุงยังชีพอะไรอย่างต่างๆแล้วก็การปรับปรุงบ้าน นะครับเปิด เป็นจะได้อย่างจะได้เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปอันนั้นก็คือ ในการแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นอกเหนือจากเกณฑ์ที่มีอยู่แล้ว นะครับในส่วนของอันที่สาม เรื่องของแพทย์ ในการดูแลที่ต่อเนื่อง นะครับที่เฮาเรื่องของดูแล ผู้ป่วยติดเตียง อะไรอย่างต่างๆละแต่นอกเหนือจาก อ่า การดูแลปกติแล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของการเข้าไปดูแลเรื่องของกายภาพบำบัด นะครับแล้วก็แนะนำนะครับของ อ่าทีมงานของทุกคน นะครับในส่วนของผู้สูงอายุผู้พิการอะไรต่างๆนะครับเพื่อทีมงานเข้าไปนอกเหนือจาก ที่ ทำปกติในการเยี่ยมบ้านดีกลงลึกเข้าไปแห่ง นะครับในส่วนของที่มาได้มีการเกณฑ์อะไรอย่างต่างๆก็เรื่องของ อ่า ผู้สูงอายุนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการส่ง อ่า รางวัลพระปกเกล้าเป็นครั้งสุดท้ายละจะเป็นพระปกเกล้าทองคำ นะครับก็ในปีนี้นะครับและอันหนึ่งเทศบาลต้องเตรียมเรื่องของส่งนวัตกรรม นะครับของ โรงเรียนละ ที่เราจะต้อง ไปประกวดชิงรางวัลสมัยก่อนเราได้รางวัลเรื่องของโฟนิก ปีนี้เราจะเอาเรื่องของนวัตกรรมที่การประสาน ผสมผสาน ของหลายๆอันเพราะว่า อ่าโฟนิก เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็มาสร้าง บูรณาการร่วมกันให้เกิดประโยชน์กับละอ่อนที่สามารถนำไปดำรงอาชีพประกอบอาชีพได้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้กับพ่อแม่พี่น้องภายหลังหลังจากที่เราประกวดนวัตกรรมนี้เสร็จนะครับแจ้งแจ้งมาว่าเราประกวดแบบใดละอ่อนได้อะไรอย่างนะครับและเป็นประโยชน์จะใดกับเยาวชนแล้วก็ในการถ่ายทอดเรื่องของเชิงวัฒนธรรมตัว นะครับครับก็ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีเงินหมื่นก็บ่ได้รัฐบาลก็ยังมาตั้งครม.เตื้ออย่างเตื้อ จะใดนะครับเทศบาลเองก็เตรียมห้องรับจำนำไว้ให้กับทางพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ได้ใช้ในยามฉุกเฉิน นะครับซึ่ง บ่เกิน ห้าพัน สองห้าตังเกิน ห้าพัน ร้อยละบาทมาใจเด้อดีกว่าใจ หมวกกันน็อกร้อยละห้าร้อยละสามร้อยละห้าร้อยละสิบก็จะเป็นการปลอดภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ช่วงนี้ก็อยากฝากว่าเคล็ดไม่ลับอิ่มเร็วอิ่มนานแต่ทานอาหารได้น้อยลงก็คือเนี่ยจะได้อิ่มเร็วอิ่มนานกินข้าวได้น้อยลงจะได้ลดความอ้วน บ่ต้องรีบทานใช้เวลาเคี้ยวให้เหมือนมืด มาให้เคี้ยวให้ละเอียด สองเคี้ยวอาหารให้นานขึ้นทำให้ดูดซึมของอาหารได้ง่ายสาม คั่นระหว่าง มือสักนิดหนึ่งโดยการเวลากินกินเขาก็จิบน้ำหน่อยๆอย่างน้อยน้ำก็จะทำให้เราอิ่มหน่อยๆ อันที่สี่ พักมือบ้างบ่ต้องถือซ้อม จอนซ้อมตลอดเวลาลด จากอัตราการกินก็คือบ่ต้องกำจ้อนครับก็กินไปเคี้ยวไปพักไปนะครับมันก็จะทำให้ อิ่มเร็วอิ่มนาน กินอาหาร ได้น้อยลงสุขภาพท่านก็จะดีเพราะบางคนเป็นเบาหวานความดันก็สามารถลดความอ้วนได้นะครับครับในส่วนของวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็ใช้แนวพระดำรัสของในหลวงในส่วนของรัชกาลที่เก้าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินสำคัญที่สุดสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ครอบครัวให้อบอุ่นด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ